วันนี้มีเวลา หนึ่ง วัน ขับรถเที่ยวใกล้ๆที่นครนายกแบบชิลๆจะไปได้กี่ที่ไปดูกันครับ
ในทริปนี้มีของขวัญด้วยนะ นับกันให้ดีว่าเราไปเช็คอินทั้งหมดกี่จุด ผมจะเอาชื่อของคนที่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และก็คอมเมนต์ตอบถูกมาหมุนจับหาคนโชคดี ห้า คน แล้วส่งของขวัญไปให้เลยครับ
ออกทริปเช้าๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องปลุกตัวเองให้ตื่นด้วยกาแฟดีๆสักแก้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินกัน
ร้านแรกที่เราแวะมานะครับก็คือร้านลาลิลาลิ Local Cafe ทุกเมนูของร้านนี้เนี่ยผ่านกระบวนการรังสรรค์ที่ปราณีตสุดๆ แน่นอนว่ารสชาติและคุณภาพนั้นยอดเยี่ยมมากๆครับ
สวัสดีครับ มีเมล็ดกาแฟแนะนำไหมครับ
ถ้าเอ่อเมล็ดเลือกที่ร้านตอนนี้จะมีให้เลือกสี่ตัวค่ะที่ออกโทน fruity แล้วก็ติดเปรี้ยว
ครับผม
ถ้าในกระปุกเทาจะเป็นคั่วกลางค่ะแล้วก็ในถุงจะเป็นคั่วอ่อน
ครับผม ตัวนี้งั้นเอาเป็นตัวนี้เป็นดริปเย็นก็ได้ครับ
เป็นดริปเย็นได้
ครับผม
ที่นี่เป็น slow bar นะครับ มานั่งจิบกาแฟชิลๆ ชมบรรยากาศร้านสวยๆ ฟังเพลงเพราะๆ โอ้โห happy มากๆเลยครับ
ขนมอันนี้นะคะมันเป็นขนมหมั่นโถทอดจะคล้ายซาลาเปาทอดแต่ไม่มีไส้ค่ะเสิร์ฟกับครีมซอสโฮจิชะเป็นขนมที่มีอย่างแรกของตั้งแต่ที่นี่เปิดร้านมาแล้วก็เป็นตัวที่คนนิยมแนะนำให้ทานร้อนๆนะคะจะอร่อยกว่า
เติมกาแฟกันตื่นเรียบร้อยครับ กาแฟดีเยี่ยมมาก ๆ เลย เอาละก่อนที่จะไปสัมผัสธรรมชาติและความงดงามของจังหวัดนครนายกนะครับ ผมขอไปสัมผัสรสชาติของตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่สักหน่อย ไป
แวะซื้อเสบียงตุนก่อนไปดื่มด่ำธรรมชาติที่ร้านเจ๊หงอตำนานกุ้ยช่ายเจ้าแรกของตลาดบ้านนานครนายก สืบทอดความอร่อยส่งต่อกันมามากกว่า หกสิบ ปีแล้ว ขายดีจนต้องโทรสั่งจองกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
กินอะไรดีครับ
เอ่อกินมันกุ้ยช่ายค่ะมีไส้ผักเผือกมันแก้ว
อ๋อ อันไหนขายดีสุดเลยครับผม
เอ่อไส้ผักค่ะ
ไส้ผักใช่ไหมครับ
ใช่
อืม มีครบทุกไส้เลยไหมครับวันนี้
ครบทุกไส้เลยค่ะ
งั้นผมขอเป็นคละกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะเอาเป็น
ใส่กล่องนี้
ได้เลยค่ะ
ครับ
สิบสองชิ้นเนาะ
ได้ครับผม
โอเคค่ะ
รบกวนด้วยครับ
ได้ค่ะ
จริงๆวันนี้เนี่ยผมก็มาถึงร้านค่อนข้างสายอยู่นะ แต่โชคยังดีครับที่มีครบทุกไส้ให้ได้ชิมเลย
อืม ดีงามมากครับ ตัวน้ำจิ้มเนี่ยรสชาติกลมกล่อมพอดีเลย ไม่เข้มข้นจนเกินไป ตัวแป้งเนี่ยมีความเหนียวนุ่มหนึบเคี้ยวสนุกมาก ส่วนไส้ผักกุ้ยช่ายเนี่ย the best เลย อืม ร้านเปิดมากี่ปีแล้วนะครับพี่
หกสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เมนูไหนขายดีสุดครับที่นี่
เอ่อก็จะเป็นกุ้ยช่ายไส้ผัก
ครับ
แล้วก็มีรองมาก็เป็นเผือกกับมันแก้ว ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนก็จะมีหน่อไม้ด้วยค่ะ
ใครที่อยากกินอันอื่นก็มีขายเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกะละแมโบราณเราก็อร่อย
ของฝากเพียบเลย
แล้วก็บ๊ะจ่าง นี่ขายคู่กันมานานแล้วค่ะ
ครับ อย่างตัวกุยช่ายครับ ถ้าสมมติว่าผมอยากจะซื้อเป็นของฝากซื้อกลับบ้านเนี่ยครับ สามารถเก็บไว้ได้นานไหมฮะ
เอ่อแนะนำว่าภายในวันนะคะได้ เพราะของเราทำสดใหม่ทุกวันนะคะแต่ถ้าค้างคืนก็อยู่ได้ประมาณ
อ่า
สามถึงห้า วัน
สามถึงห้าวันเก็บในตู้เย็นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แช่ช่องเย็นธรรมดา
ครับผมแล้วแล้วถ้าจะเอามาอุ่นล่ะครับเราอุ่นยังไง
ค่ะ ก็อุ่นคล้ายๆแบบเหมือนนึ่งซาลาเปาอะค่ะ แบบถ้าให้ดีก็มาทอดก็ได้นะ ถ้าเข้าตู้เย็นแล้วก็อร่อย ทอดก็จะหอมอร่อยอีกแบบหนึ่ง
ออกมาจากตู้เย็นก็ลงกระทะทอดได้เลย
ลงใช่เลยค่ะ กระทะเชฟรอนเนี่ยแหละ แล้วก็ใส่น้ำมันหน่อยนึง ไฟปานกลาง
ร้านเปิดวันไหนถึงวันไหนนะครับ
ร้านหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ เปิดอังคารถึงวันอาทิตย์ ขายเริ่มขนมมีประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ ก็แนะนำว่าลูกค้าควรจะโทรมาสั่งจองไว้ก่อนค่ะเพื่อจะได้ได้ขนมชุ
ครับผม confirm ว่าได้แน่
ได้แน่นอนค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ตลาดบ้านนาเนี่ยยังมีของดีของเด็ดอยู่อีกเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าแวะมาแล้วมีเวลาไม่เร่งรีบไปไหนก็เดินเล่นในตลาดกันได้นะ ส่วนผมในวันนี้เนี่ยตอนนี้ใจพร้อมเสบียงพร้อมไปนั่งพักผ่อนชมวิวธรรมชาติสวยๆของนครนายกกันเลย ระหว่างทางเข้าเนี่ยก็จะมีแม่ค้าโบกเสนอขายอาหารให้ตลอดทั้งทางเลยนะ ถ้าหิวก็อุดหนุนกันได้ แต่ถ้าอิ่มมาแล้วขับรถเข้าไปสุดทางโลด จอดรถด้านในสุดได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกสาลิกานะครับผมทีแรกเนี่ยแผนแรกว่าอยากจะไปน้ำตกเขาช่องลม แต่ก็ไม่แน่ใจว่าไปที่นู่นจะได้พักผ่อน หรือได้ไปออกกำลังกาย ก็เลยเปลี่ยนแผนมาที่น้ำตกสาลิกานะ เพราะว่าเราจอดรถข้างหน้าเนี่ยแล้วก็เดินต่อมาอีกไม่กี่ก้าวก็ได้เจอกับน้ำตกแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตกินกุ้ยช่าย แล้วก็ซึมซับกับบรรยากาศอันสวยงามของนครนายกและน้ำตกสาลิกาสักหน่อยนะครับทุกคน
เดินเข้าไปหน่อยเนี่ยก็จะมีจุดแช่เท้าให้ปลาตอดอยู่ด้วย ตอนแรกที่เห็นเนี่ยผมก็คิดในใจว่าเออเอาเท้าแช่น้ำคงสบายน่าดู ลองแช่บ้างเนี่ยคงสดชื่นไม่เบา แต่พอเดินมาใกล้ๆเอ้ยนี่มันสปาปลาตอดตีนนี่หว่า แบบนี้ก็ต้องลองหน่อยแล้วครับ
ถึงแล้วครับน้ำตกสาลิกา สูงแล้วก็สวยมากๆเลยไปเดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปกัน โอ้ มาเที่ยวที่นี่ก็เดินระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่า บริเวณหินเนี่ยมีความลื่นอยู่เหมือนกันอาจจะเกิดอันตรายได้ ที่นี่นะครับก็เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นผู้ใหญ่ สี่สิบ บาทเด็ก ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับค่าเข้าชมก็เหมาะสำหรับที่จะมาเที่ยวทุกเพศทุกวัยเลยครับผมมีใครหิวไหม แต่ผมเนี่ยหิวแล้วไปไปหาอะไรกินกัน และร้านแนะนำของเราในวันนี้ก็คือแดงแกงป่าใครที่ชื่นชอบอาหารแบบบ้านๆสูตรแบบโบราณเนี่ยร้านนี้เนี่ยเด็ดไป สวัสดีครับ เปิดอยู่ใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วไป อี พี ที่แล้วนี่ปิดเกือบทุกร้านเลยครับ <laughs> ไปผิดเวลา นั่งตรงนู้นได้ใช่ไหมครับ ครับ อ๋อริมน้ำทุกคน
ตำนานความอร่อยมากกว่า ห้าสิบ ปี เวลาลูกค้ามาก็จะเหมือนมาทานอาหารในครอบครัว
เมนูที่มาร้านนี้แล้วต้องสั่งนะครับก็จะมีแกงป่าเนื้อปลากายปลาทับทิมทอดสมุนไพรเห่าดงหมูครับและก็มาระผัดไข่ไปชิมไปพร้อมกันเลยเราเห็นสีนี้รู้เลยว่าแสบสันแน่นอน กลิ่นสมุนไพรนี่คือแบบหอมนำมาก่อนเลยครับอร่อย รสชาติเผ็ดนี่ค่อยๆแทรกซึมมาตามลิ้นแล้วแซ่บมาลองนี่แกงป่า เนื้อนี่เน้นทุกคนดีมากเลยครับเป็นแกงป่าที่แบบรสชาติแบบทุกอย่างพอดีกลิ่นสมุนไพรเครื่องเทศเนี่ยไม่ได้แบบแรงออกมาโดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะทุกอย่างมันกลมกล่อมลงตัวมากแล้วกลิ่นเนื้อปลากรายเนี่ยหอมไม่คาวมาระผัดไข่นี่ อืม ไม่ขมเลยครับทุกคนตัวมะระเนี่ยออกรสหวานได้ดีแล้วก็หอมไข่ครับและปิดท้ายด้วยเมนูปลาทับทิมทอดสมุนไพรนะครับทุกคนเขาหั่นมาเป็นชิ้นพอดีเลย อืมทอดได้กรอบมากเนื้อปลาแน่นหอมตัวน้ำจิ้มเองนี่ครับเปรี้ยวหวานหอมพริกลงตัวโอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกินแป๊บหนึ่งนะแล้วจะไปไหนต่อเดี๋ยวว่ากันขอกินก่อนเติมพลัง ไป แม่ครับอันนี้เปิดมานานยังครับแม่ที่ร้านนี้
เปิดมาประมาณกว่า ห้าสิบ ปีแล้วอะ
ห้าสิบกว่าปีแล้วอันนี้
ค่ะสาม สามรุ่นแล้ว
สามรุ่นแล้ว
ค่ะ
ครับผม
รุ่นคุณย่ามาแล้วก็มารุ่น
ครับผม
ป้าแดง
อร่อยทุกรุ่นเลยวันนี้ก็อร่อยเหมือนกันแม่
ต้องสืบทอดไว้
ครับผม
ของอร่อยสมุนไพรทั้งนั้น
ใช่ได้นั่งกินแบบบรรยากาศดีมากแม่ติดริมน้ำด้วยอันนี้แม่เปิดทุกวันเลยไหมครับ
แล้วมัน ใช่ มันเป็นตำ เปิดทุกวันค่ะ เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นค่ะ
ครับถ้าจะมาก็โทรมาถามแม่ก่อนนะครับ
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า หนึ่ง หก เชิญมารับประทานอาหารร้านแดงแกงป่านะคะ ตำนานความอร่อยมากกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ
โอ้กินอิ่มเรียบร้อยครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาของเรายังพอมีอยู่บ้างนะเดี๋ยวเราไปสัมผัสความงดงามของจังหวัดนครนายกอีกสักหนึ่งจุดเช็คอินกันไปครับ แล้วก็มาถึงที่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่คลองโบสถ์ บรรยากาศสวยไหม เดี๋ยวเรามาทำทรงตั้งแคมป์กันแถวนี้นิดนึง จะได้ถ่ายรูปสวยๆนะ ก่อนกลับก็ต้องได้รูปดีๆหน่อย เป็นไงบ้างทุกคนวันนี้สำหรับ one day trip ของเรา ไปเช็คอินมาทั้งหมดกี่จุดแล้วได้นับกันไหม ถ้านับก็ถ่ายกันเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวผมแจกรางวัลให้กับห้าผู้โชคดีนะ อ่ะแล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยล่ะเอาล่ะสำหรับ อี พี หน้านะครับอยากให้ผมเนี่ยมีเวลาเท่าไหร่แล้วก็พาไปเที่ยวที่ไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลย โอเคผมขอเวลา ตั้งแคมป์นั่งซึมซับความสวยงามของที่นี่แป๊บหนึ่ง ไป กว่าจะกางเสร็จก็แดดหมดแล้ว แสงหมดไม่พอนี่ต้องเก็บขึ้นรถแล้วก็กลับบ้าน แต่ว่าได้รูปใช่ไหม คุ้มแล้ววันเนี้ย เป็นไงทุกคนบรรยากาศดีไหมคลองโบสถ์นะ มาพักผ่อนหย่อนใจกันได้ นครนายก
คลิปนี้เราขับรถไปกับรวมระยะทางทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันคันนี้อยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร เท่ากับว่าเราใช้น้ำมันไป สิบเจ็ดจุดสี่ ลิตร ราคาน้ำมันอยู่ที่ลิตรละ สามสิบหก บาท รวมแล้วค่าเดินทางของเราทั้งหมดในวันนี้คือ หกร้อยยี่สิบสาม บาทครับ